อันนี้คือความสูงนะครับอ่ะเอาไม้มาวางนะครับ เอาไม้ เอาไม้ที่เราเผื่อมาวางเมื่อวางปั๊บเนี่ยเห็นไหมมาให้มันเกินมาประมาณสักครึ่งเซนอันนี้ก็เกินครึ่งเซนนั่นก็คือเราเผื่อ เราเผื่อปรับฉากเราจะเผื่อปรับฉากตรงนี้ผมเห็นมีช่องอยู่ข้างหลัง อ่านั่นแหละนี่ อันนี้ใช่ไหมกล่องนี้ช่องช่องอ่าลอง นี่อ่าเราเผื่อเราเผื่อเห็นไหมครับ นี่ ทีนี้มันมีโครงบังคับอยู่ตรงที่เรากากบาทนี่แหละคือตำแหน่งบังคับที่เราต้องมีถ้าเห็นว่ากากบาทแล้ว ตรงนั้นคือตำแหน่งบังคับไม่วางไม่ได้ ไม่วางแล้วขาตู้มันประกอบไม่ได้มันไม่มีที่ยึดตรงกลางถึงแม้ว่าจะยึดท้ายยึดหัวได้ตรงกลางยึดไม่ได้ทำสีไปก็ปริแตกหมดเพราะมันไม่แน่น นะดังนั้นเราขีดโครงบังคับ นะแต่เมื่อกี้เห็นบอกผมบอกว่าผมอยากจะให้อยากให้เพิ่มลิ้นชักตรงนี้สักตัวหนึ่ง เพิ่มลิ้นชักสักตัวหนึ่งกลับผม อ่าดังนั้นผมอาจจะวางตรงนี้อีกสักตัวหนึ่งเพิ่มลิ้นชักผมอาจจะ
ตรงที่กรีดช็อปตรงนั้นมี
ลิ้นชักหน้ามันประมาณสิบ
กากบาทนะฮะ
อ่าเพิ่มลิ้นชักมาสักประมาณ หน้าสิบจริงๆลิ้นชัก วัดหน้าเท่าไหร่เสริมโครงขึ้นบนก็สามารถวางโครงได้เลยหน้าเท่าไหร่เสริมขึ้นบนอย่างนี้ก็สามารถวางรางได้เลยหน้าอยู่ไหนใส่โครงขึ้นหน้าอยู่ไหนใส่โครงขึ้นก็ใส่รางได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมจะทำตรงนี้ผมก็จะขีดตำแหน่งนี้ หนึ่งอันนะครับโครงบังคับมีทั้งหมด หนึ่งสองสองอันเอาด้านที่ตนนะด้านที่ตนด้วยกันหันมาด้วยกันก็ได้เวลากดลงแล้วมันจะได้ไปทางเดียวกันนะครับทำเครื่องหมายกากบาทยังไงว่าทำเครื่องหมายอะไรก็ได้ให้รู้ว่าหันหน้าเข้าหากันนะครับ แล้วจากนั้นเราทำการยิง การยิงเราก็ยิงด้านเดียวก่อนนะครับเราก็ยิงด้านหนึ่งก่อน ลืมขีดอันนี้นะวางนะครับ แล้วก็ขีด ขีดนะครับ การยิงโครงเราก็ยิงด้านหนึ่งวางเราจับจับลองจับวางดูก่อนอันนี้ถ้ามันยาวมากถ้าเราตอนก็ได้นะถ้ามันคดนะอันนี้ผมไม่ได้ตอนนะครับ อ่าวาง ตรงนี้วางอันนึง นะ อ่าปืนลมนะครับก็จะเป็นปืนแม็กคู่นะอันนี้ก็ราคาอยู่ประมาณห้าร้อยห้าสิบนะซื้อยี่ห้อนี้เรทอาจจะถูกแพงกว่าแต่ถ้ายี่ห้อดีแม็ก อันนี้เรทจะแพงกว่าหน่อยไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกันนะครับ ใส่ปืนลมลูกก็จะเป็นลูกแม็กคู่แบบนี้นะส่วนใหญ่จะใช้ลูกเบอร์สิบนะครับซื้อแม็กคู่นะแม็กคู่มีเบอร์สิบเบอร์แปดอันนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบสองแต่ส่วนใหญ่ใช้แค่เบอร์สิบซื้อมาแค่เบอร์สิบก็ ใช้ได้ครับ เวลายิงโครงอย่างนี้นะครับ ถ้าอยู่ด้านริมนะให้ยิงกึ่งกลาง เข้า เป็นการฝึกเวลาเราจะตัดจะอะไรก็ไม่โดนลูกแม็กนะครับอ่าอยู่ริมกึ่งกลาง เข้า อันนี้ก็ตามความเหมาะสมเลย นี่ก็ วางขึ้น ยิงด้านนี้ให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็เราก็มายิงด้านนี้ ลืมตรงนี้ ตรงนี้เป็นขาขาเราเบ่งขาเราสิบเซนเมื่อกี้สิบเซน ขาสิบขาเอาขาสิบ ขาอยู่นี่ เอาขาอยู่นี่อ่ะสิบเซนใช่เราก็แบ่งกึ่งกลางอย่างเงี้ย ขาสิบเซนเราก็ขีดนี่ก็แบ่งกึ่งกลางก็ยิงเวลามีแผงมามันก็โดนโครงนี้นะครับโดนโครงนี้ ครับแล้วเราก็จับด้านนี้มาประกบก็ประกบ ยิงแบบเดียวกัน กลางรี
ยิงจากกลางมา
ครับ ครั้งแรกเราอาจจะยิงสองก็ได้หรือจะยิงหนึ่งก็ได้นะครับ ยิงหนึ่งอันก็ได้ อ่าเรายิงอย่างนี้นะครับจากนั้นเราก็ทำการพลิก เข้ามา อ่ายิง นี่ยิงลูกเดียวพอ จะได้ประหยัดเท่าแก่ อ่ายิง อ่ากดนำแล้วก็ยิง การยิงโครง ยิงเพื่ออะไรยิงเพื่อเราจะได้จับตำแหน่งโครงอิสระโครงบังคับวางตำไว้ล่วงหน้าก่อนไม่อัด แล้วก็ยิงเพื่อง่ายแก่การจับหยิบจับไปทำตรงอื่นนะ ยิงโครงเตรียมไว้อันนี้คือโครง แผงตั้ง ทีนี้ ถ้า เราอยากจะให้ทำงานง่ายนะครับอันนี้บอกวิธีง่ายอีกนะครับให้ทำงานง่ายเนี่ย ท่านอาจจะซื้อ ถ้าท่านท่านท่านใช้โครงแคบเนี่ยท่านซื้อโครงแคบมาแล้วก็โครงหน้าหลังให้ยิงสองเลย โครงหน้าหลังให้ยิงประกบเป็นอันเดียวกันคือหมายถึงยิงอย่างนี้ก่อนแล้วก็มาตัดตัวนี้ นะ ถ้ายิงอย่างนี้ ลูกค้ายิ่งชอบแต่เท่าแก่จะเปลือง แต่ลูกน้องมือใหม่ทำงานพลาดน้อยเพราะเสริมโครงสองอันไว้ใส่บานพับข้างไหนก็ได้ข้างไหนเป็นหน้าก็ได้แต่ถ้ายิงอย่างนี้ นะครับเราต้องมาเสริมเลือกเสริมโครงทีหลังเสริมบริเวณนี้หนึ่งแถว แต่ตอนยิงไม่อัดต้องเขียนไว้ว่านี่คือหน้าหรือดูจากลูกแม็กที่เราสังเกตดูหน้าคือจะต้องมีสองมีสองเพื่อต้องการให้ บานพับมันเวขาบานพับ เดี๋ยวผมหาหาบานพับก่อน มันเกิดความแข็งแรงสอง โอกาสที่เราซอยเยอะและโอกาสหลุดแผงมีบางครั้งใส่บานประตูไฟไม่อยู่เพราะอะไรเพราะว่าหลุดแผง ถ้าเรายิงอย่างนี้นะ บานพับเวลาใส่บานประตูแล้วมันจะอยู่อย่างนี้ บานพับเนี่ยคือนี่คือนี่คือหน้าบานมันพับขอบท่านสังเกตดูนะครับว่า ตรงที่เราจะยิงสกรูวูดเวท เห็นไหมฮะนี่ถ้าเกิดว่าเราซอยไปอีกประมาณ สามมิลเนี่ยเกือบหมด ก้นก็ไม่มีอะไรรองรับ ดังนั้นให้จำไว้เลยครับว่าด้านหน้าส่วนที่มีบานพับควรเสริมสองแถว หรือถ้าแผงนี้เนี่ย แผงนี้เนี่ยมันมีแค่บานพับบนล่าง เราก็เสริมบริเวณบานพับ เสริมบริเวณนี้กับบริเวณนี้ เพราะบานพับมันจะเข้ามาประมาณสี่ เข้ามาประมาณสี่นิ้วขาอยู่นี่นะขาอยู่นี่สี่ ขาอยู่นี่แล้วก็บานพับเข้ามาประมาณสิบเซนสิบสิบเซนก็ประมาณนี้ช่องนี้นะครับส่วนตรงนี้ ประมาณสามนิ้วนะฮะหรือประมาณเนี่ยก็เสริมแค่ช่องนี้นิดเดียวก็สามารถที่จะรองรับโครงบานพับได้แล้ว แต่การเสริมด้านนี้ด้านเดียวเนี่ยคือเราต้องขีดเขียนตรงกลุ่มไม่อ่านว่าไหนคือหน้า ไหนคือบนแต่ถ้าการยิงสองอันเลยสองแถวยิงจากไม้มาประกบกันแต่ต้นเลยแล้วตัดให้เป็นหน้าหลังเนี่ย อันไหนก็ได้เป็นหน้าเป็นหลังก็ได้ทำงานสะดวกแต่มันจะเปลืองไม้ก็เลยแนะนำว่าซื้อโครงแคบก็ได้โครงแคบเหมือนที่ผมให้ดูเนี่ย แบบนี้เรามาประกบแต่โครงแคบมันเส้นยี่สิบห้าโครงกว้างมันเส้นสามสิบ แล้วแต่ถ้าถ้าโครงแคบก็อย่างนี้ประกบกัน ประกบกันหรือไม่ก็ซื้อโครงแคบมาอีกชุดแล้วมาประกบประกบด้านด้านนี้ก็ได้ สักเส้นเลยแล้วเวลาเราจะ เราจะเลือกอันนี้เป็นด้านหน้าก็มีโครงบานพับเราจะเลือกอันนี้เป็นด้านหน้าก็มีโครงบานพับประมาณแบบนี้พอเข้าใจนะ แต่ให้ท่านเลือกเอาว่าใช้แบบไหนแต่ผมทำงานไม่ว่าจะให้เท่าแก่หรือจะทำเองส่วนใหญ่ผมจะเลือกใช้วิธีแบบว่าประหยัดไม้ตรงที่ว่าเสริมตรงนี้เสริมหน้าเต็มก็ได้แต่ไม่ต้องเสริมหน้าโน้นฝึกให้เรามีความทำแล้วให้ระลึกเสมอว่านี่คือหน้า ประมาณแบบนี้อ่ะอย่างนี้ ยิงแบบนี้ทั้งหมดมีสามแผงแล้วก็เสริมโครงเสริมเสริมหมดเลย อ่ะรูปนี้ผมให้เสริมหมดดีกว่าเสริมทั้งหน้าหลังไปเลย อ่ะทีนี้ ใครยิงใครจะยิงแบบนี้ใครจะฝึกอันนี้เรายิงก๊อปปี้ได้เลยนะครับ ยิงก๊อปปี้ได้เลย คือหมายความว่ายิงพับตัวนี้ได้เลยนะครับส่วนอันนี้เป็น แผงเบอร์ที่เป็นชั้นเนี่ยเป็นพื้นเนี่ย ยิงสี่เส้นได้เลยยิงตรงนี้ ยิงได้เลยอันนี้ยิงก๊อปปี้ได้เลยอ่ะใครยิง นี่ก็ยิงได้เลย